คุณผู้ชมครับมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาโพสต์คลิปบอกว่าไปซื้อครีมมาร์กผิวขาวมาใช้กับเพื่อน ปรากฏว่าเขาใช้ไปสักพักหนึ่งก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นสีขาว
ค่ะ
มันกลายเป็นผิวดำ
ใช่
อ้าวลองดูหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
ผิวเดิม
นี่นะคะผิวเดิมเรามาร์กหน้านะคะเรากำลังจะล้างออกนะคะดู เขาบอกว่าเขา
ไหนมึงบอกว่ามาร์กแล้วขาวไง อุ้ยเจ้า
มึงทำไมมันทำ
มันไม่ใช่ปะ มึงไม่ออก อุ้ยเจ้า ชิบหายแล้ว มึง ใส่ของกูนะ ของกูตั้งแขนนี่มึง
ทาที่
เอ้ยกูว่าเลย
มึงทำผิดสูตรอ่ะมึงทำผิดสูตร
ปิดตู้นี้ไป
มันต้องมีนม มันต้องมีนมกับน้ำ
เอาคืนมาไม่ได้แล้วมึง มันอะไร
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่บอกไปนะฮะผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งครับเขาไปซื้อครีมมาร์คผิวขาวนะครับมาใช้กับเพื่อน โดยคลิปนี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เพื่อน2คนครับได้ทาครีมมาร์คผิวที่แขนแล้วก็มือ ก็จะเห็นว่าครีมที่ทาเนี่ยมันเป็นสีเขียวนะฮะจากนั้นครับก็ได้ใช้น้ำล้างออกปรากฏมือเนี่ยมันกลายเป็นสีดำอ่ะ
ค่ะ
มันจะเข้มขึ้นกว่าผิวจริงเนี่ยคุณผู้ชม
เรามาร์กหน้านะคะเรากำลังจะล้างออกนะคะ
เนี่ยดูนะฮะ ทั้งสองคนนี่ก็ตกใจนะฮะ
ดู
ไหนมึงบอกว่ามาร์กแล้วขาวไง
แล้วก็ ถามเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับเพื่อนสาวนี่ก็ทาด้วยที่แขน
มึงทำไมมันทำ
จากนั้นล้างออกแขนเนี่ยดำนะ
มันไม่ใช่ปะ
อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมครับสาวรายดังกล่าวนะฮะก็ได้มาร์คครีมผิวขาวเนี่ยไว้ที่หน้า ปรากฏว่าเมื่อล้างออก หน้าเนี่ย ผิวเนี่ยมันก็ดำลงไปด้วยนะฮะ เนี่ยฮะ
อืม
ขาวไหม ขาวไหมมึง ขาวไหม
ขาว
เนี่ยฮะ
ขาวแบบนี้ อยากทำแบบนี้
อืม
เฮ้ย
ไหนหันมาดูสิ
เป็นด่าง
แล้วก็แดงด้วยเหมือนแดงนิดนึงด้วยนะคะ
อุ้ย มากจริง โอ้ ยมึงมันไม่ใช่แล้ว
เนี่ยฮะ ไม่ใช่แล้วเห็นไหมเขาบอกเนี่ย
อืมรีบล้าง
แล้วก็เอาสบู่ล้างเลยนะโฟมเนี่ยล้างเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
คือหลังจากที่คลิปนี้เนี่ยเผยแพร่ไปปรากฏว่ามีคนเข้ามาติดตามและแสดงความเห็นวันเดียวนะ2 ล้านคนคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงไปซื้อที่ไหนมาเป็นครีมยี่ห้ออะไรเพราะกลัวเหลือเกินนะว่าจะพลาดนะครับเหมือนกับผู้เสียหายทั้งสองคนนี้ ทีมข่าวก็สอบถามเรื่องนี้นะครับไปกับทางรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะหลักๆก็คือต้องเอาครีมตัวนี้เนี่ยมาตรวจสอบว่ามีสารเคมีอะไรอยู่บ้างและคาดว่าสีผิวที่เปลี่ยนไปแล้วมันคล้ำดำขึ้นแบบนี้น่าจะเพราะตัวของสี นะฮะที่ผสมอยู่ในครีมแล้วมันซึมไปในผิวหนังนะฮะ ก็อาจจะทำให้ผิวหนังนั้นติดเป็นสีแบบนี้เวลานานได้
มาร์กหน้า
กว่าที่จะออกได้เนี่ยนะครับคือมันจะต้องหลุดไปกับทางหนังกำพร้าหรือที่ใคร นะครับแล้วก็ยังต้องระวังนะว่าสีที่ใช้นั้นมันผสมโลหะหนักที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยหรือเปล่า นอกจากนั้นครับครีมพวกนี้เนี่ยอาจจะมีสารอันตรายอื่นๆที่เข้ามาผสมด้วยอย่างเช่นสารประหลอดไฮโดรควิโนนกรดวิตามิน A แล้วก็ยังมีสเตียรอยด์นะครับซึ่งพวกนี้จะมีฤทธิ์ในการยับยั้งการสร้างในเม็ดสีที่ผิวหนัง เมื่อใช้เป็นระยะเวลานานและทำให้ผิวเนี่ยบางลงนะฮะจนอาจจะกลายเป็นผิวคล้ำและกระดำกระด่างเมื่อถูกแดดได้ เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ
อืม
ลองฟังเสียงอาจารย์เจตหน่อยครับ
คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเรื่องของสีที่ใช้ผสมนะครับ ในส่วนของครีมนั้นจะเห็นว่าครีมเป็นสีเขียวๆใช่ไหมครับ และพอทาเข้าไปแล้วเนี่ย ในส่วนของตัวครีมเองน่าจะมีตัวทำละลายต่างๆ ที่สามารถทำให้สีเข้าไปสู่ชั้นผิวหนังได้ครับ ดังนั้นสีที่อยู่ในครีมก็จะเข้าไปสู่ชั้นผิวหนังได้ ซึ่งก็อาจจะเป็นอันตรายในเชิงที่ว่าทำให้ผิวเปลี่ยนสีไป แล้วก็จะทำให้เกิดผิวเนี่ย ขัดออกค่อนข้างยากเพราะว่าสีมันผสมเข้าไปแล้วครับ และนอกจากนั้นเราก็ไม่รู้ว่าตัวของสีเองก็มีส่วนของสารโลหะ พวกสารประกอบสารตะกั่วมีส่วนอยู่นั้นอยู่หรือเปล่าทำให้เกิดเป็นสีขึ้นมาได้นะครับนั้นจึงฝากเตือนประชาชนว่าการจะเลือกใช้นะครับผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ครีมทำให้ผิวขาวขึ้นต่างๆเนี่ยควรจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ไม่ได้ผสมสารที่อันตรายครับควรเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการจำหน่ายโดยการขอทะเบียนกับอย.ถูกต้องเรียบร้อยนะครับจำหน่ายในแหล่งที่น่าเชื่อถือนะครับ
เนี่ยฮะ
อืม
แล้วมามาร์กอย่างนี้เลย
มาร์กเยอะด้วยนะคะ
เนี่ยฮะ
ไม่ได้ลองแค่หลังมือนิดเดียว
โอ้โหตายแล้ว ยังไงนี่เครียดเลยนะ
ค่ะ
นี่เครียดเลยนะ คือกะหน้าขาวไง
อืม
พอล้างออกมาแล้วมันด่างอ่ะ อาจารย์เจตบอกว่ามันจะเป็นไอตัวไอเนื้อสีไอสีเนี่ยมันซึมเข้าไปในผิว
สีเขียว ตัวสีเขียว ค่ะ
เนี่ยครับ
อืม
ตายแล้ว
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้สีจางลงไหมถ้ายังไงติดต่อมาได้นะคะ
คือตอนแรกเนี่ยก็จะดูเหมือนกับก็ตลกกันแหละอ่ะก็ขำกันนะเพื่อนสองคนอ่ะซื้อมาลองกันขำกันเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ละมึงนู่นนี่นั่นก็ขำแต่พอหน้าเนี่ย
อืม โอ้โฮ เรื่องใหญ่นะคะเครียดค่ะ
เรื่องใหญ่ ถึงขั้นจะร้องไห้เลยนะฮะ
อืม
สงสารน้องเลย อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับคือบางทีจะมาร์กจะอะไรแบบนี้ต้อง ดูให้ดีๆว่าผ่านอย.หรือยัง
ใช่ค่ะ
นะฮะสำคัญมากนะครับ
ดูแหล่งผลิตแล้วก็ดูว่าเราซื้อจากแหล่งไหนด้วยนะคะต้องมีความน่าเชื่อถือ เนี่ยที่แขนเขาจะเข้มกว่าที่หน้าถ้าดูที่มือ
ฮะ
จะเห็นได้ชัดเลยอะค่ะ
โอ้โหหนักเลยนี่
อืม ค่ะ อืม
แต่ผมว่าตอนแรกๆเนี่ยคงจะหัวเราะอยู่คงจะรู้สึกตลกกันอยู่ว่าเฮ้ยแบบทาแล้ว
อา
มันดำเนอะมันก็ยังคงแบบแต่พอหน้าเนี่ยเริ่มไม่ใช่ละแล้วพอรู้ว่าเริ่มล้างแล้วมันก็ไม่ได้ออกไปตามตอนแรกอาจจะคิดว่ามันเป็นสีของไอ้สีเขียวๆที่มัน
อืม ค่ะ อา สีมาสก์อืม
สีมาร์กเอาไว้แล้วมัน ติดอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้อยากรู้นะว่าตกลงมันล้างออกไหมหรือยังไงหรือยังด่างอยู่ไหม
ค่ะ
เนี่ยนะฮะลองติดต่อมาหน่อยนะครับ
อืม